ผ่านความรักระแวงรัก กลางคืนนั้นเหงาจนกว่าจะเช้าใจอยู่คนเดียวคงไม่ไหว
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
ไม่ไหน
สี่กุมภาก็ อยู่บ้านสวน ทีแรกก็คิดว่าจะไป ขับรถไปซื้อซื้อซื้อดอกไม้มันก็ไม่ควรเลยเพราะว่ามัน มันหนีโควิดมาก็เลยมีดอกไม้หน้าบ้านไง
อืม
เมื่อกี้ คุณแม่เขานั่งฟังเพลง เลื่อนอารมณ์ไปเรื่อยเลื่อนมือถือไปเรื่อยเราก็แอบมาข้างหลังแล้วแวบวาเลนไทน์
โอ้ยเดือนหน้าก็ไม่ได้แต่งไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลยเนี่ย
อืม เออดอกอะไรเนี่ย
อืมอะไรเนี่ย
ดอกอะไรไม่รู้แต่
เก็บมามั่วเลยเนี่ย
เออแต่คืนนี้ดอกใหญ่
โอ้ยตกใจมาตอนแรกว่าโอ้หายไปไหนวะ
จ้า เมื่อจะไม่เมื่อ
มืดมืดค่ำค่ำ
เมื่อกี้บอกจะขึ้นอาบน้ำไม่ไม่ขึ้นอาบน้ำเยอะ อะไรเมื่อกี้บอกจะขึ้นน้ำไม่ขึ้นมาแล้วก็หาจังหวะอะไรเงี้ย
ๆเออ
ไปปิดประตูหน้าบ้านอะไรเงี้ยก็
อ๋อ
กวาดสายตาทั่วสวนแล้วเอ๊ะ
ไม่มีเลย
หรือจะเอาไอ้ดอกกะเพราดีฮะ หรือเอาดอกพริกดีหรือจะเอาดอกมังคุดดีโอ้ไปเจอหน้าบ้านพอดีเลยโอ้ย
อืม
เลยเอามาให้
อื
โอเควาเลนไทน์รักเมียจัง
ม จ้าอืมอืมอืมโอ้ยหน้าโทรมมากอะดู
อืม
อยู่แต่สวนไงชาวไร่ชาวสวนนะดู เอ้ย ยังไม่ให้จักรยานนะปั่นจักรยานเล่นนะ เออเราก็ดูนะแบบมันไม่มีดอกไม้นะอ๋อหน้าบ้านเนาะ
หน้าบ้านมีสีขาวไงหน้าบ้านมีสีขาวอยู่
เนาะไม่ได้ลงทุนเลยนะออกออก
ไปลงทุนขับรถไปข้างนอกคุณแม่ถามไปทำไม มันก็ไปเซอร์ไพรส์
หน้าเออเออใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ เออ
<laughs> มาแบบตกใจมาลาก็แบบเฮ้ยปล่อยให้เรานั่งอยู่คนเดียวได้ยังไงอ่ะตอนแรกมาลารู้สึกแบบเฮ้ยนั่งคนเดียวเหรอวะ
ก็ วันนี้ ทำไงต้องซื้อออกซื้อดอกไม้ได้ ขับรถออกไปป้าเขาต้องถามว่าไปซื้ออะไร เราจะบอกว่าซื้ออะไรดีอ่ะ เพราะทุกอย่างมันก็มีอยู่แล้วเราซื้ออะไรอ่ะ มันมีอยู่แล้วไง เอ๊ยยังไงดีเว้ย ก็โทรบอกบอกแครไลน์ แครไลน์น้องๆแถวนี้ให้ซื้อ ดอกอะไรก็ได้มาดอกนึง
อืม
ถ้าเข้ามานะแต่เขาบอกเขาไม่เข้าเอาโอเคจบ เราก็เดินตอนเย็นเราก็เดินดูรอบสวนเรา ไม่มีสักดอกเลย
อืม
มีแต่ดอกมังคุดกับดอก ดอกไอ้มะยงชิด แล้วก็ดอกมะละกอแล้วก็ดอกกะเพรา เออมันก็น่าให้อย่างนั้นนะ ก็ยังไม่คิด เมื่อกี้นี้เขาบอกเขาจะอาบน้ำก่อนก็ไม่อาบเลยนะ เริ่มนั่งดื่มไปแล้ว ไม่อาบจังหวะเราไปปิดบ้านไงแขกออกจากบ้านไปมาเก็บของไปปิดบ้านแล้วก็เห็นโอ้นี่ ดอกเขาเรียกดอกอะไรไม่รู้เนี่ย
อืม
แต่คือดอกไม้อะ ดอกสวยดอกงาม
อืม
นะ ดอกมั่งดอกมี
ดอกมะลิดอกมาลา
มะลิอย่างนี้แม่
<laughs> มาเรียมีมาลามามีไหม
เออ
มาลาก็มี
ใช่ก็เลยเนี่ยเอามาให้เขาสวยหน้าบ้านเนี่ยสวยนะ
สวยสวย
สีขาวก็ผมบอกว่า รักบริสุทธิ์
บริสุทธิ์นั
รักบริสุทธิ์รักสีขาว
่น
มี ความอุดมสมบูรณ์ของครอบครัวนั่นคือใบสีเขียว
อ๋อ
เออ โดยมีพื้นฐานเป็นรากเป็นน้ำโอ้โหซับืเลยเนี่ย
อ มอืม
เอออ่ะพอแล้ว
อยากถามว่าที่บ้านเธอนั้นมีน้ำมันหรือเปล่าฉันจะเอามาจอสักผ่านความรักระหว่างเรา กลางคืนมันหนาวจนกว่าจะเช้าเธออยู่คนเดียวคงไม่ไหว ได้ไหม ให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนเธอ รักษา ทั้งจันทร์ทั้งปลา แต่ผมรักคุณนะครับต้องทำแบบไหน มากกว่าความรักกันงานหนักตัวนี่แหละ ฉันให้เธอมาได้ดูข้างในหัวใจ เลยมันแค่โอกาสแต่ love you all day แต่ผมน้ำสิ้นไป oh baby sorry so.